สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทอง ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคำถามมากมายเกี่ยวกับการลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งรอดตายอย่างหวุดหวิด ว่าเป็นเรื่องเลินเล่อหรือ จงใจละหลวมในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยอารักขาความปลอดภัยลับ หรือ ยู เอส Secret Service ซึ่งสังกัดอยู่ในกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ หรือ Department of Homeland Security ขณะนี้ คิมเบอร์ลี่ ชิโต ผู้อำนวยการของ ยู เอส Secret Service กำลังอยู่ภายใต้แรงกดดัน อย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียว ว่าต้องออกมาตอบคำถาม ทั้งจากฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะยิ่ง ทางพรรค Republican ต้องการที่จะได้คำตอบอย่างแน่ชัดว่าเหตุไฉน ยู เอส Secret Service จึงปฏิบัติหน้าที่อย่างละหลวมในการให้ความคุ้มครองความปลอดภัยให้กับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมทั้งประชาชนคนอเมริกันด้วยซึ่งตอนนี้ออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจโดนัลด์ทรัมป์อย่างล้นหลามเงินช่วยเหลือสนับสนุนแคมเปญของทรัมป์ตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลยทีเดียวทำให้โอกาสของทรัมป์ที่จะชนะ เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนต่อไปมีสูงอย่างมากเลยทีเดียว วันนี้เรามาตั้งข้อสังเกต ว่ามีสิ่งที่ผิดปกตินะครับหลายประการเลยทีเดียว ใน เหตุการณ์ลอบสังหารทรัมป์ในเย็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาในขณะที่ทรัมป์ กำลังปราศัยหาเสียง ที่เมืองบัตเลอร์มลรัฐเพนซิลเวเนีย ก่อนที่ พรรครีพับลิกันจะมีการประชุมใหญ่ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคมที่ มิลวอกกี้นะครับซึ่งในเวที ประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันนั้นโดนัลด์ทรัมป์จะได้รับการเสนอชื่อ และได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ให้เป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเพื่อลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดี ของสหรัฐ ข้อสังเกตที่หนึ่งนะครับ มือปืนที่พยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถูกระบุชื่อว่า โทมัส แมทธิว ครุกส์ เขามีอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น โดยมีพื้นเพ หรือว่า บ้านเกิดเมืองนอนจากเบธเทลพาร์คมลรัฐเพนซิลเวเนีย เมืองนี้อยู่ไม่ห่างไกลนะครับจาก เมืองบัตเลอร์สถานที่โดนัลด์ทรัมป์ปราศัยหาเสียง ตัวนายโทมัสครุกส์ลงทะเบียนเป็นสมาชิกของพรรครีพับลิกัน อายุเพียง ยี่สิบ ปี แต่ทำไมนะครับมี จิตใจหรือว่ามีความคิดที่รุนแรง ต้องการที่จะ ลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องนี้ยังไม่ได้มีคำตอบอย่างชัดเจน หรือว่ายังไม่ได้มีความพยายามนะครับที่จะตั้งคำถาม ว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือว่ามีขบวนการ ในการลอบสังหารทรัมป์หรือไม่หรือว่าโทมัสแมทธิวครุกส์ ดำเนินการเพียงคนเดียว ประการที่สองนะครับพื้นที่บริเวณหาเสียงของทรัมป์ที่เมืองบัตเลอร์มีอาคารเพียงสองหลัง และอาคาร หนึ่งหลังว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงครุกส์ปีนขึ้นหลังคาของอาคารหลังว่างเปล่า พร้อมปืนไรเฟิลเพื่อเล็งเป้าไปที่ทรัมป์ในขณะที่ทรัมป์กำลังปราศัยหาเสียงเลือกตั้ง ตามปกติแล้วหน่วยรักษาความปลอดภัยจะต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับ ที่ทรัมป์จะหาเสียงอย่างน้อยหนึ่งวัน และจะไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในบริเวณอาคาร เปล่าหลังนี้ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากเวทีหาเสียงของทรัมป์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลาเท่านั้น จุดที่ทรัมป์ปราศัยหาเสียงมีสองอาคารนะครับอาคารหนึ่ง เป็นอาคารว่างเปล่า ที่ โทมัสครุกส์ปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อที่จะเล็งปืนไรเฟิลมายังที่ทรัมป์ อีกหลังหนึ่งนะครับมี เจ้าหน้าที่ของฝ่าย ยู เอส Secret Service พร้อมกับ ปืนสไนเปอร์ประจำการอยู่สองนายนะครับเพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์ ประการที่สามนะครับนายอิริกพรินซ์นะครับอดีตนายทหารของหน่วยซีลของสหรัฐและผู้ก่อตั้ง บริษัททหารรับจ้าง Blackwater ให้ความเห็นว่า ความจริงแล้วนะครับหน่วยที่อารักขาทรัมป์อนุญาตให้ มือปืนนะครับพกปืนไรเฟิล ที่อยู่ในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบหลาเข้าร่วมเหตุการณ์ที่มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างดีนั้น ถือว่านะครับเป็นความประสงค์ร้ายของเจ้าหน้าที่ก็ว่าได้นะครับหรือว่า จะมองว่าเป็นความไร้สามารถอย่างมาก ของทางด้านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความแต่เห็นได้ชัดว่าพื้นที่นั้นนะครับ ไม่ได้มีความ ไม่ได้มีการควบคุม เปิดโอกาสนะครับให้โทมัสครุกส์สามารถเข้าไปอยู่ในตำแหน่งและสามารถที่จะเล็งปืนไรเฟิลและยิงใส่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลายนัดด้วยกัน ปรากฏว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์ ยิงโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีพยาน หรือว่ามีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนมองเห็นโทมัสครุกส์นะครับกำลังปีนขึ้นไปบนหลังอาคาร ว่างเปล่านะครับ พร้อมอาวุธปืน และพวกเขาก็พยายามแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับทราบนะครับ แต่ว่าไม่ปรากฏว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรจากจากทางเจ้าหน้าที่อารักขาลับ ที่ดูแลความปลอดภัยให้ทรัมป์อย่าง ทันควัน เรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนนะครับ ว่าปล่อยให้ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ได้อย่างไร ส่วนประเด็นต่อไปนะครับที่ น่านะครับที่จะมีการสอบสวนลึกลงไป เพราะว่าหน่วยซุ่มยิงของหน่วยสืบหน่วย ป้องกันหรือว่าหน่วยอารักขาลับของทรัมป์ซึ่งประจำการอยู่บนตึกอีกอาคารหนึ่ง ปรากฏว่าเฝ้าดูมือปืนปีนขึ้นไปบนหลังคาและตั้งปืนไรเฟิลของเขา โดยไม่ทำอะไรนะครับ กลับปล่อยให้โทมัสครุกส์ยิงใส่ทรัมป์อย่างน้อยนะครับ เจ็ดนัดหรือว่าแปดนัดนะครับ แต่ว่าทรัมป์รอดตายอย่างหวุดหวิด แม้ว่าจะอาบเลือดนะครับที่ใบหู ในภาพวิดีโอแสดงให้เห็นว่า พล ซุ่มยิงนะครับใช้เวลาสี่สิบสองนาทีเลยทีเดียว ในการจ้องมองผ่านลำกล้องไปที่มือปืนโดยไม่ทำอะไรเลยนะครับปล่อยให้มือปืน ลงมือก่อนแทนที่จะยิงสกัดนะครับ โทมัสครุกส์เป็น มือปืนสมัครเล่นนะครับมือสไนเปอร์สมัครเล่นทำให้เขายิงพลาดในระยะหวังผลเพราะว่าระยะหนึ่งร้อยห้าสิบหลาตามปกติแล้วสำหรับผู้ที่ยิงปืนไรเฟิลประจำ จะสามารถหวังผลได้ เพราะว่าปืน ไรเฟิลชนิดนี้นะครับระยะ สามร้อยหลาหรือว่าห้าร้อยหลา ไม่น่าที่จะผิดเป้านะครับแต่ว่ากระสุนกลับพุ่งไปถากหูและศีรษะของทรัมป์ และลูกหนึ่งอาจจะถูกเสื้อเกราะของทรัมป์ก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่า กระสุน ไปถูก ผู้ที่ร่วมงานเสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บอีก สองคน หลังจากนะครับที่ปล่อยให้โทมัสครุกส์ยิงไปหลายนัด พลซุ่มสไนเปอร์ถึงได้ยิง เข้าไปที่ศีรษะนะครับของโทมัสครุกส์ทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ บนตึก ประการที่หกต่อไปนะครับยังไม่ได้มีการสรุปสาเหตุหรือว่าแจงแรงจูงใจของบรูคส์นะครับอย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับในการลอบสังหารทรัมป์ แต่เขาปรากฏตัวอยู่ในคลิปโฆษณาของ BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทจัดการกองทุนรวมที่ทรงอิทธิพลและใหญ่ที่สุด ในโลก ประการต่อไปนะครับสกอตต์เบนเน็ตอดีตเจ้าหน้าที่สงครามจิตวิทยาของกองทัพบกสหรัฐและนักวิเคราะห์ด้านการต่อต้านการก่อการร้ายของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่า ความพยายามลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์อาจนำไปสู่การปะทะกันเพิ่มเติมระยะระหว่างเดโมแครตและรีพับลิกัน ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของหน่วย ยู เอส Secret Service นะครับที่ดูแลอารักขาความปลอดภัยกับทรัมป์ หน่วยข่าวกรองล่าช้าอย่างผิดสังเกตนะครับในการป้องกัน อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งคล้ายคลึง กับการที่พวกเขาล่าช้าในการปกป้อง อดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเมื่อเคนเนดีถูกยิงที่เมืองดัลลัสรัฐเท็กซัส นี่คือคำพูดนะครับ ของสกอตต์เบนเน็ตที่ตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติ ในสมัยที่เคนเนดีถูกยิงในปี หนึ่งเก้าหกสาม ตอนนั้นยังไม่มีมือถือนะครับภาพวิดีโอที่ถ่ายโดยประชาชนก็ไม่มีภาพมือถือก็ไม่มีภาพที่มีอยู่ก็เป็นภาพที่เป็นทางการนะครับของสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อทีวีที่มีการถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเองภาพที่ได้มาไม่ครบถ้วน สมบูรณ์ ยากนะครับในการที่จะนำเอามาพินิจพิเคราะห์หลักฐาน แต่ว่าผิดกับสมัยปัจจุบันนะครับการลอบสังหารทรัมป์นั้นมีภาพวิดีโอรวมทั้งภาพของผู้ที่ถ่ายในเหตุการณ์มากมายเลยทีเดียวทำให้เห็นชัดเจนนะครับถึงความผิดปกติ ของระบบ ป้องกันความปลอดภัยให้กับ ประธานาธิบดี อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สิ่งที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ การที่หน่วยรักษาความปลอดภัยให้กับทรัมป์ไม่ได้ตอบสนองต่อรายงาน เกี่ยวกับมือปืนที่คลานไปบนหลังคาใกล้ๆกับอาคารที่เกิดเหตุ ตามที่ผู้เห็นเหตุการณ์รายงาน อีลอน มัสก์นะครับผู้ก่อตั้ง เทสลา ออกมาเขียน บนแพลตฟอร์ม X ของเขานะครับว่า ผู้อำนวยการของ ยู เอส Secret Service Kimberly Cheatle สมควรต้องลาออกจาก ตำแหน่ง ทาง Republican ออกมายืนยันนะครับว่าจะมีการจัด งานประชุม ใหญ่ของพรรคตามกำหนดหรือว่าตามตารางที่กำหนดเอาไว้โดยไม่มีการเลื่อนนะครับ ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ ไม่ได้บาดเจ็บมากจะไปร่วมงาน ซึ่งจะมีขึ้นที่ มิลวอกกี้ อย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับคะแนนเสียงของทรัมป์ยิ่งพุ่งขึ้นหลังเหตุ ร้ายนะครับโดย มีการเดิมพัน ว่าทรัมป์จะชนะเลือกตั้งนะครับถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือโอกาสที่ทรัมป์จะชนะการเลือกตั้ง ขณะนี้ ยังไม่ได้มีการสรุปอย่างชัดเจนว่าโทมัสครุกส์ปฏิบัติการลอบสังหารทรัมป์ แต่ผู้เดียว หรือว่ามีขบวนการที่อยู่เบื้องหลังแต่ถ้าหากว่าเราวิเคราะห์ไปแล้วจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมา ฝ่ายรัฐลึกหรือว่าพวกนีโอคอนพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่สกัดไม่ให้ทรัมป์ลงเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นคดี ขึ้นลงขึ้นศาลมากมายที่ทรัมป์ต้องเจออยู่ประมาณสองร้อยกว่ากระทงนะครับ ข้อกล่าวหาว่าเขาขัดขวางขบวนการเลือกตั้งข้อกล่าวหา ว่าในเรื่องของเขาชู้สาวข้อกล่าวหาว่าทรัมป์เองมีการเอกสารเก็บเอกสารลับนะครับ ของทางการ ที่รีสอร์ท ของตัวเองแต่ว่าก็ยังไม่สามารถนะครับที่จะสกัดทรัมป์ได้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมากมายนะครับว่าทรัมป์ตกเป็นเป้าของการลอบสังหารคล้ายๆกันกับ จอห์นเอฟ เคนเนดี เนื่องจากว่าการเมืองของทางด้านสหรัฐอเมริกาตอนนี้มีความเริ่มมีความรุนแรงและมีความแตกแยกมากยิ่งขึ้น จากเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับของรายได้รวมทั้งความคิดเห็นทางด้านการเมืองที่แตกแยกกันต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันถ้าว่าทรัมป์ชนะการเลือกตั้งฝ่ายเดโมแครตก็จะไม่ยอมนะครับอาจจะหาทาง ล้มเลือกตั้งเหมือนอย่างที่คราวที่แล้วในการ เลือกตั้งในปี สองพันสิบเก้า แม้ว่าทรัมป์จะมีคะแนนนำโด่ง โจไบเดนแต่ว่า คืนของวันที่นับคะแนน ปรากฏว่าเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับเครื่องนับคะแนน เปลี่ยนคะแนนนะครับไปให้โจไบเดนทำให้โจไบเดนสามารถเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์ได้แต่มาคราวนี้เนี่ยครับคนยากคงจะยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับโจไบเดนที่จะพลิกสถานการณ์ การลอบสังหารทรัมป์ก็เพื่อที่จะสกัดทรัมป์ไม่ให้เป็นประธานาธิบดีเนื่องจากว่าทรัมป์เองมีความเห็นที่ขัดแย้งนะครับกับพวกรัฐลึกโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการ ก่อสงครามทรัมป์ไม่เห็นด้วยในการก่อสงคราม เขาได้ให้สัญคำมั่นนะครับว่าถ้าหากว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีจะยุติสงครามยูเครนภายในหนึ่งวันและจะเลิกนะครับ ในการให้เงินสนับสนุนยูเครนในการทำสงคราม กับทางด้านรัสเซีย กลุ่มรัฐลึกหรือว่ากลุ่มที่มีอิทธิพลนะครับในการเมืองของทางด้านสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันก็คือพวก Neo Conservative หรือว่าพวก Neocon ที่มีความใกล้ชิดกับพรรคเดโมแครต เป็นพิเศษนะครับเป็นพวก Liberal รวมทั้งพวก Wall Street แต่ โดยเฉพาะยิ่งพวก ยู เอส Military Industrial Complex นะครับหรือว่าอุตสาหกรรมทางด้านการทหารบริษัทยักษ์ใหญ่สื่อและนักวิชาการ กลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้รวมกันนะครับ เรียกว่ารัฐลึกนะครับพยายามนะครับที่จะ สกัดโดนัลด์ทรัมป์เนื่องจากว่าต้องการที่จะ ครองอำนาจนะครับอย่างเด็ดขาด ในสหรัฐอเมริการวมทั้งต้องการที่จะก่อสงครามผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมทางด้านการทหาร มากมายนะครับ ไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะมาขัดขวางกันได้ ง่ายๆอดีตประธานาธิบดีดไวท์ไอเซนฮาวนะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ของ คนอเมริกันเป็นผู้นำพาประเทศสหรัฐอเมริกาชนะสงครามโลก ครั้งที่สองก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีก็ได้ส่งคำเตือน ว่าต่อไปสหรัฐอเมริกาจะต้องระมัดระวังอิทธิพลหรือว่าภัยมืด ของพวก Military Industrial Complex นะครับหรือว่าอุตสาหกรรมทางด้านการทหารซึ่งเริ่มที่จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในเวทีการเมืองในนโยบายการต่างประเทศหรือว่านโยบายความมั่นคงนโยบายทางด้านการทหารของทางด้านสหรัฐนะครับโดยอิทธิพลของพวกนี้เหนืออำนาจทางด้านการเมือง เราคงต้องดูกันต่อไปนะครับว่าการสอบสวนการลอบสังหารทรัมป์จะลงเอยอย่างไร จะพยายามโยนความผิดของการลอบสังหารครั้งนี้ไปที่โทมัสครุกส์แต่ผู้เดียวหรือไม่ ซึ่ง ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นบทสรุปที่ง่ายดายเพราะว่า โทมัสครุกส์ถูกฆ่าปิดปากไปแล้วเหมือนกับลี่ลีนายลีฮาวีออสวอลซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำการแต่ผู้เดียวในการลอบสังหาร ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีในปี หนึ่งเก้าหกสาม ทั้งๆที่ความจริงแล้วนะครับการลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีเป็นขบวนการใหญ่นำโดย ซี ไอ เอ นะครับเนื่องจากว่าเคนเนดีไม่ต้องการ ทำสงครามเวียดนามไม่ ไม่ต้องการนะครับให้ Federal Reserve มีอำนาจเหนือ การพิมพ์ดอลลาร์ต้องการให้ กระทรวงการคลังกลับไปพิมพ์ดอลลาร์แทน Federal Reserve นะครับโดยใช้เงินหนุนหลัง ไม่ต้องการจอห์น เอฟ เคนเนดีไม่ต้องการให้อิสราเอลมีอาวุธ นิวเคลียร์เขาต้องการยุบองค์กร ซี โอ เอ ซี ไอ เอ หรือว่าองค์กรลับต่างๆ จุดยืนของจอห์น เอฟ เคนเนดีนำไปสู่ นะครับการลอบสังหาร ของเขาในปี หนึ่งเก้าหกสาม มีหลายคนมองว่าโดนัลด์ทรัมป์พยายามทำในสิ่งที่จอห์น เอฟ เคนเนดีทำแต่ไม่สำเร็จเขาจึงตกเป็นเป้าของการลอบสังหารในครั้งนี้ ซึ่งถ้าหากว่ารูปการเป็นเช่นนี้การลอบสังหารทรัมป์ก็คงจะต้องมีต่อไปและการเมืองของสหรัฐจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นจนจะทำให้เกิดสงครามกลางกลางเมืองครั้งที่สองอีกหรือไม่และจะนำไปสู่การล้มการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือไม่ สำหรับวันนี้ รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามข่าวสารอัปเดตล่าสุดได้จาก IMCTNEWS ดอท คอม และ IMCTNEWS Facebook รวมทั้งสื่อโซเชียลอื่นๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ